ตั้งแต่ 14 พฤษภาคม หลังจากเหตุการณ์ความรุนแรงในกรุงเทพ กลุ่มคนเสื้อแดงในจังหวัดต่างๆ รวมตัวกันชุมนุมตามสถานที่สำคัญในจังหวัด โดยเฉพาะตามศาลาว่าการประจำจังหวัด 19 พฤษภาคม 2553 ที่ภาคอีสาน มีการเผาศาลากลางเมืองที่จังหวัดอุบลราชธานี ขอนแก่น มุกดาหาร และอุดรธานี ระหว่าง 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ที่นี่ เพิน วงศ์มา อายุ 40 ปี อาชีพ ค้าขาย ถูกยิง มีบาดแผลกระสุนที่ขาทั้งสองข้าง ข้างละ 2 นัด และที่ท้อง 2 นัด ทะลุออกด้านหลัง ระบบหัวใจล้มเหลว เสียชีวิตที่โรงพยาบาล ระหว่าง 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ที่นี่ อภิชาติ ระชีวะ อายุ 36 ปี ถูกยิง บาดแผลกระสุนปืนทำลายตับ กระเพาะอาหาร ม้าม และลำไส้เล็ก มีการออกหมายจับกลุ่มผู้ชุมนุมหลายร้อยคนในจังหวัดต่างๆ จากคดีที่เกี่ยวข้องกับการเผาและการบุกรุกทำลายสถานที่ราชการ ผู้ชุมนุมถูกตัดสินให้มีความผิดด้วยหลักฐานภาพถ่ายที่แค่แสดงว่าพวกเขาอยู่บริเวณโดยรอบเท่านั้น และแม้บางกรณีจะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐให้การยืนยันว่าผู้ชุมนุมได้ช่วยตนดับไฟ แต่ก็ยังถูกตัดสินให้มีความผิด หลังจากวันที่ 19 ยังมีผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมอีกหลายราย โดยเกือบทุกรายเสียชีวิตจากการถูกยิง